เครื่องสำรองไฟวัสดุพลาสติก เอ บี เอส CHUPHOTIC TITAN หนึ่งพัน วี เอ สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเครื่องสำรองไฟ CHUPHOTIC หนึ่งพัน นะครับ ขนาดอยู่ที่ หนึ่งพัน วี เอ สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ข้อดีของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือวัสดุเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ หมดปัญหาเรื่องไฟรั่วนะครับ นอกจากจะสำรองไฟ กันไฟตก กันไฟกระชากแล้วก็ยังปลอดภัยกับผู้ใช้งานด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถสำรองไฟได้ สาม ช่องนะครับ แล้วก็มีในส่วนของอาปรับแรงดันให้อีกหนึ่งช่องนะครับสำหรับด้านหลังนะฮะ ข้อสำคัญที่สุดเลยของตัวนี้ก็คือ ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แต่ว่าประกันให้ สอง ปีเป็น on-site ทั่วประเทศครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่อยู่ที่ขึ้นตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับ